ทำอะไรจ๊ะ
สสวัสดีค่ะวันนี้หนูมา รีบรีบพาค่ะไปไปดูกันเลยเลยนะคะ
ค่ะ โหรีดผ้าเหรอคะ ทำไมขยันจังเลย
เขาเขาว่าผ้ามันมันสกปรกเลยต้องรีดผ้า
ใช่เหรอ
ใช่
ซักผ้าเสร็จแล้วเราต้องเอามารีดผ้าลูก ไม่ใช่ผ้าสกปรกลูก
มันเหม็นแล้วอ่ะ
เหม็นที่ไหนล่ะ
เออไหนรีดให้ ดูหน่อย
เนี่ย เหม็น
อ๋ออ่ะเรารีดให้ดูสิทำเป็นไหม
ทำเป็น
ไหนโชว์หน่อยสิ
อ๋อ สบายใจ อืม
ร้อนหรือยังอะ ไม่ร้อนขาเลยเหรอ
โอ้โหรีดอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วแล้วที่รีดไปไหนอะ ที่รองรีดไปไหนอะ
พัง
พังแล้ว
พังแล้ว อ๋อ ก็เลยปูผ้ากับพื้นแบบนี้ อืม
โอเค โอเค โอเคนะเสื้อ
เดี๋ยว
เสื้อเนี้ย
มีกี่ตัวเนี่ย
มามันต้องรีดให้ซักซักปูถึงถึงจะสะอาดได้
โอ้โหนี่พับผ้าให้ดูด้วย โอ้โหระวังไหนเออเรียบร้อยนี่
อ
เจอืแล้วเนี่ยมัน
ม
ไหนมีผ้าตัวอื่นอีกไหม
มีเลย
มีสิ
อืม
นี้ ว่าเน่าแล้ว
อะไรนะลูก
เน่า
มันเน่า
เน่า
<laughs> มันเน่าแล้วรู้เรื่องด้วย
เน่าที่ไหนล่ะ
มันไม่เน่ามาจาก ที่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 มันคือของ ตามันมันมันคือส มันเหม็นแล้
เหม็นแล้ว
ว
อ๋อ อืม อืมเหม็นแล้ว อืม โอ้โหปรับอุณหภูมิด้วย โอ้โห แล้วจับอย่างนั้นมันไม่ร้อนมือเหรอจ๊ะ <laughs> อ่ะแค่เนี้ย
ใช่
แค่แค่นี้ก็ก็เรียบแล้วเหรอจ๊ะ
อุ้ย เดี๋ยว
จัดใหม่แล้วลูกเหรอ
จัดใหม่ว่าว่าผ้ามัน แห้ง อืม อืม จะเสร็จแล้ว ค่ะ
รีดเสร็จแล้วก็พับเรียบร้อยโอเค
โอ้พับผ้าดูดี
แค่นี้แหละเนอะ
ใช่
ใช่โอ้โห
ยัง ยังแต่ว่ายังไม่
แต่ว่าด้วย
หมด
ยังไม่หมดเลยถ้าหมดกะละมังนี้จะเสร็จตอนไหนจ๊ะ
ตอนที่ ที่
ใช้เวลากี่ชั่วโมงจ๊ะ
สิบโมง
โอ้ยเรียกถึงสิบโมง อืม โอเค แค่นี้แหละ
ตั้งใจรีดนะ
ตั้งใจรีดต่อไปนะ
มัน มัน สัตว์นั้นหนูยัง
อืมก็
ยังสัตว์เลยอะมันมันคือแต่ว่ามัน คือชั่วโมงอยู่มันมันคือ ว่าที่รีดผ้าตักตากผ้าชัก สะสะอกอะไรบ้างอ่ะ
อะไร พูดอะไร โอเคงั้นตั้งใจรีดผ้าไปต่อไปนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายจ้า
มันเน่าแล้วอ่ะ
เอามันเน่าแล้วอีกอืมบ๊ายบายก่อนจ้า
มา ได
บ๊ายบ้าย
มันคือแต่ว่ามันคือที่ที่มันเหม็นเหม็นด้วย
อืม
จ้า